ก่อนอื่นเลยก็ต้อง กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะ ผมได้ทำการออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดชีพจรกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมมากับอุปกรณ์ใหม่ล่าสัตว์นะครับผมก็คือ ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นล้อเล่นเครื่องวัดชีพจรนะครับผมหัวใจนะฮะโดยปกติแล้วหัวใจของเราจะเต้นอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะสูงสุดเท่าไหร่นะครับผมในเกมนี้นะฮะแล้วเกมที่เราจะมาทดสอบกันนะครับผมก็คือเกม Apex ข่าวที่สำคัญสำหรับเกมเมอร์ในประเทศไทยนะตอนนี้นะฮะ
อืม
ข่าวแรกนะครับผมกำลังจะมีเลือกตั้งนะครับผมข่าวที่2นะฮะ ลิเวอร์พูลตกอันดับ2แล้วนะฮะ
อืม
อันดับ3นะครับผมก็ เจ้าของช่อง TMP นะครับผมไปย้อมสีผมมาเมื่อวานไม่ติดด้วยฮะหน้าด้านจริงๆล้อเล่นนะครับผมเกม
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
Apex กำลังดังนะครับผมตอนนี้นะฮะแถมฟรีด้วยนะครับผมซึ่งมันก็เหมือน Battle Royale ทั่วไปครับคุณผู้ชมก็คือเอาชีวิตรอดยังไงให้เหลือคนสุดท้ายนะฮะให้เหลือเป็นทีมสุดท้ายเนาะเพราะเกมนี้ผมมากับเพื่อนนะฮะชื่ออินครับผมเป็น
มีนะแถวมึงมีนะเพื่อน
Pro Player Dead by Daylight ครับผม มาถึงก็ต้องฟังเอ้ยมีคนเปิดประตูบ้านผมว่ะเฮ้ยมี
เข้าบ้านมึงไปแล้วระวัง
PM 2.5 เอ้ยนี่ไงเจอตัวแล้วไงคนทำ PM คนทำ PM ยังไงเพื่อน
กำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อนตายเพื่อน
แป๊บๆอยู่ไหนวะ นี่ไงเพื่อน หลับเด้เรียบร้อยครับผม
สวยพี่สวย
ช็อตนี้ทำไมเข้าบ้านคนอื่นไม่เคาะประตูฮะไปยังไงเห็นปัดนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปไง
มีคนไปหามึงแล้ว
เฮ้ยสแกนมีคนสแกนมีคนสแกนมีคนสแกนไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
ทีมเดียวกันในชิบหาย
เดี๋ยวนะอยู่ในบ้านเหรอเค นี่ไงเจอละ
ไอ้เว
นี่ไงทำเพื่อนผมหมอเปิดคลิปอย่างเท่ครับทุกคนนะครับเฮ้ยมีอีกมีเฮ้ยอินตามนี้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 โอ้จะ
มันมาเพื่อนมันมาเห็นไหมเนี่ย อย่าล้มแล้วเว้ยกูกำลังไปเพื่อนแข็งใจไว
เฮ้ย อะไรล่ะครับผมขึ้นเป็นแบบทาซานทาซานรู้จักเจ้าป่าป่ะเพื่อนเล่นเล่นแง่กับผมอ๋อไม่เพื่อนเร็ว
้ กำลังไป ฟาร์มแป๊บนึง
เพื่อนเร็วเร็วอิน
ฟาร์มสักชั่วโมงหนึ่งนะเพื่อนนะ
เฮ้ย ไม่ สวย อะไรวะเปิดคลิปมาผมไม่อยากตายว่ะ รู้แล้วทาซานทาซานรู้จักเจ้าป่าป่ะเพื่อน นี่ไงทำเพื่อนผมหมอเปิดคลิปอย่างเท่ครับทุกคนนะครับ เหตุการณ์หลังจากนี้ผมกำลังจะตายนะครับผมเลยตัดสินใจว่าผมจะไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมดีกว่า เท่านี้ผมก็ไม่ตายแล้วครับทุกคนคือก่อนหน้านี้เล่น Anthem เว้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเกมนี้มันมีอะไรมากกว่ามันสนุกกว่ามั้ง ด้วยความที่ว่าเราเล่นกับเพื่อนได้เลยแหละ
ฝรั่งมาเนี่ยตรงเสาเนี่ยเพื่อน
อะไรนะ ฝรั่งในทีมเราเอาไงอะบอกเขาดิติ๊กดิ
Beware beware Saturday
beware beware you beware เอ้ยหน้ากูหน้ากู โอ้โหเพื่อนล้มว่ะเพื่อนเอาดิเอาดิ
ไหวปะเนี่ยเดี๋ยวไปช่วย
ไปไหนวะโอ้แม่งผิวว่ะเพื่อนอุ้ยเพื่อนแตกแล้ว
อ้อม เดี๋ยวกูอ้อม หายใจไว้หายใจไว้
เดี๋ยวกูโถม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  โอ้โห
อ้อมหลังโอ
ประมาณ
้เพื่อนเอ้ยเดี๋ยวกูเก็บเวง
ไม่ 16ก็ 17ตัวเอาดิเพื่อนเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยสวยโอ้โห
นี่เอาดิ
เฮล
มาแล้ว
ล้มเฮล
อ่อนแอจังว่ารอบหน้าล้มขางชื่อเลยนะเล็ก
ใช้ โอเค Careful yourself เด้อเพื่อนโอ้โหบวกแหลกมากฝรั่งคนนี้ ไม่พูดกับเราด้วย บอกเขาว่าหูได้ปะวะหูที่แปลว่าข้างหน้า
หู โอ้โห
เอ้าไม่ขำเหรอวะมุกชาวสปาร์ตัน
หากิบเลยเพื่อนหากิบ
โอเคไม่ขำก็ไม่ขำ โอ้โดน
เจอ ช่วย
เฮ้ยเจ็บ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 มันเจ็บมันแสบมันแซบถึงซวงต้องโดนทะลวงไส้ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดีกว่าด้านบนมันเป็นที่ที่จะส่องแสงมากกว่าเดี๋ยวแอบยิงแบบเนียนๆเฮ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากหลายแม็กแล้วหลายแม็กหลายตัว
ตรงกู ผมแล้วตามด้วย
โถมนะโถมนะ
มาดิล้มหนึ่งแล้วมาเร็ว
เอาแล้วช็อตนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ นี่เจ็บเจ็บเจ็บหน้าตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายท้ายโอ้เด็กมันเตินเจิ้นว่ะ
เจ็บมันจะหนี เอา
เดี๋ยวลองสักหน่อยเฮ้ยขอ
หมด
เฮ้ยชาวสปาร์ตันขอชาวสปาร์ตันขอ สมมติสปอนเซอร์เข้าใช่ไหมโอ้เกมนี้มันโคตรมันเลยครับคุณผู้ชมผมติดหนักมากครับผมบอกตรงๆนะครับ
โอ้ยแล้วทำไปเข้าล่ะ
แล้วทำไมเข้าใช่ไหม
เอา
โอ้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 แลบแอบแลบก่อน
หน่อยดิเอาหน่อยดิ แล้วถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้าอ่ะ
เห็นวะ คือถ้าสมมุติว่าไม่เข้านะครับคุณผู้ชมครับ ผมขอถามหน่อยคุณผู้ชมปกตินอนกี่ชั่วโมงครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้คุณผู้ชมจะไม่เหลือเวลานอนเลย จาก8จะเหลือ4นะครับผม เนี่ยแต่ละตัวมันจะมี skill ของแตกต่างกันไปอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วนะครับผมนี่คือ passive นะฮะแล้วก็ skill ulti ก็คือเปิด warp นะครับผมอยู่ไหนวะ
นาโก
เปิด warp คือแบบว่าให้เพื่อน
ช่วยดิ
warp ไปในจุดที่เราต้อง warp ไปอะ เดี๋ยวนะหายไปไหนนี่ต้นไม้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 ติดชิดนาบเลยนาบเลยนาบกาย ขอใจเนื้อต้องตัวหน่อยเพื่อนใกล้มากใกล้มากอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหมดตัวหนึ่งเอ้ายังเหรอวะ
ยัง หน้ามึงเนี่ย
ยังอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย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 เจอเบาะแสว่ะเนี่ยคือ ulti ของผมนะตัวเดียวกันนะครับ แต่แค่ผมใช้ของผมเองไม่เป็นนะครับ
เดี๋ยวตามไป
ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ ulti เนี่ยเดี๋ยวจะตามเบาะแสไปเรื่อยๆนะแถวๆนี้แล้วเป้านะนี่คือเหลือกันอยู่แค่2 squad นะครับผม
อย่าโลกนะเว้ย
เฮ้ย PM 2.5 ด้านหน้าว่ะเพื่อน ตามน้ำมาผม หลอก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  เข้าใจเลยเวลาผู้หญิงไม่มีอะไรเกาะนะฮะ ผมอึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าข้างหน้าข้างหน้าหูอีกแล้วมุงกูมาอีกแล้วช็อตนี้สปาร์ตัน
ข้างหน้าเจ อ
เดี๋ยวนะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งหนึ่งเพื่อนโถมเลย
มีอีกกูตามอยู่กูตามอยู่
มันมาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งเอาเร็วเลย
มาอีกมาอีก สวย
ไปก่อนเลยเพื่อนเพื่อนไปก่อนเลย รักเพื่อนมากเหรอรักเพื่อนมากเหรอตามไปดิ
กู cover ให้มี สวย
ตัวท้ายครับคุณผู้ชมฮะช็อตนี้เติมเกราะแป๊บนึงฮะ
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันสไลด์แบบอีสานเข้าไปครับผมมันสไลด์เด๋อเข้าไปสไลด์เด๋อ
กำลังตามมึงอย่าล้มนะเดี๋ยวแพ้
จะแอบไปไหนเพื่อนจะแอบไปไหนไม่พ้นไม่พ้น
ถึงแล้ว
ไม่น่าจะพ้นตามนี้ตามนี้มานี่มานี่มานี่
แป๊บนึง มาแล้ว
ไม่น่าพ้น
สวย
เกมสุดท้ายไม่มีจริงเพื่อนท้ายไม่มีจริงเพื่อนท้ายไม่มีจริงเพื่อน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  เฮ้ยยังไม่หมดนะรู้สึกว่าน่าจะเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ตายไปสองเอง
ตรงไหนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
เฮ้ยแถวหน้าช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะบนเขาบนเขาบนเขา
เดี๋ยวไป
เรียบร้อยไม่ต้องถึงมือว่ะ
มีอีก
ช็อตนี้ เฮ้ยมีคนมาอีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้โหพิเศษหรือเปล่าเนี่ยมาซะเป็นใส่ไข่เลยโอ้โห
มาแล้ว
ขอธรรมดาใส่ใจได้ไหมเนี่ย
แข็งใจไว้
โอ้
เยอะโอ้โหบอกเพื่อนชุบดี
ช่วยด้วยช่วยด้วยอินกูน็อกเพื่อน เพื่อนมันไม่ช่วยกูมันไปนู่นแล้วดูนู่นน่ะ
โอ้โห บอกเพื่อนชุบด
เพื่อนี เฮลโอ้
มาแล้ว
แห้งแล้วเพื่อน
แม่
เฮลขอบใจขอบใจขอบใจ สำหรับตัวที่ผมเล่นตัวนี้นะฮะจะเป็นแนวเหมือนสอบสวนสืบสวนหน่อยนะฮะคือจะเห็นรอยเท้านะครับผมต่างกับตัวที่แล้วที่จะเป็นแนวแบบพลิ้วๆเนาะคือมันเป็นข้อดีของเกมนี้เลยนะคือค่อนข้างหลากหลายครับผม เหมือนเพื่อนดีกว่าเหมือนเพื่อนมาร์กว่ะ อย่าไปบวกกันแถวๆเขาสอบแก๊สแพทก็พอนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวมีเหลืองอุ้ย
ระวังระวังหลังหิน
ถ่ายนะถ่ายนะคูโบต้านะคูโบต้า
กันให้อยู่กันให้อยู่โอ้โห
อ๋อ เฮ้ยกูแตก
ยิงค้ำให้อยู่ยิงค้ำให้อยู่คานออกมาคานออกมาคานออกมา เร็ว
เค
ออกมาอีกออกมาอีก
โอ้ไม่
ออกมาอีกเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปช่วย
โอ้ ออกอยู่ไถอยู่ไถอยู่ยิงมันได้ไปยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้อย่าให้มันเข้ามายิงถอยอยู่ถอยอยู่เฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีกมีคนมาอีกขวาขวาไอ้ซ้าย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 โอ้โอ้โอ้
แป๊บนึง โอ้ซ้ำมึงเหรอ
บอกตามตรงนะผมรู้สึกโคตรตื่นเต้นเลยนะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ชีพจรผมเด้งไปเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าใครเป็นสายเล่นน้อยคอยนานนะครับผมเกมนี้ข้อสนุกของมันคือถ้าเพื่อนไปเก็บบัตร A-Cash นะครับผม <laughs> คนเก่าถ้าเพื่อนไปเก็บบัตรเนี่ยฮะบัตรเป็นบัตรเหมือนบัตรประจำตัวของเรานะแล้วไปชุบนะครับคือเราจะเกิดใหม่
ทางบ้านได้ภัยแล้วกลับตัวกลับใจนะเพื่อนนะ
เนี่ยพอเวลาเราเกิดมาใช่ไหมเราก็จะเกิดมาแบบเป็นตัวเปล่าอีกครั้งนะคือถ้าเราแบบอยากจะฟาร์มก็ฟาร์มได้แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเก็บของบริเวณตรงที่เมื่อกี้ยิงกันไปดีกว่านะ
ไปฟาร์มให้อ้วนกับไปเพื่อนแปะ
คืออารมณ์เหมือนเราเป็นโรฮิงญาขึ้นฝั่ง
ไอเล็กไอเล็กนอกวงมาดักดิ ไอเล็กมันอยู่นอกวงเนี่ยมาดักเร็ว
ฮะ เนี่ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่นี่เอาจริงใช่ไหมเล่นนอกหมอกเลยเหรอ
เอาจริงเนี่ยตามกูมาเร็ว
อยู่ไหนวะ
ต้นไม้เพื่อนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้หน้ากูเพื่อนต้นไม้หน้ากูเร็ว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 
ใบเลี้ยงใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ โอ้กูโดนกูโดนกูโดนโอ้โอ้อ้า กูโดนกูโดน
โอ้โดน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 
เฮ้ยแป๊บนึงเกาะกูแตกเกาะกูแตกเกาะกูแตกแป๊บนึงขอเริ่มเกราะแป๊บนึงเกาะแป๊บนึงขนาดอุ้ยอุ้ย โอ้กูแตก มึงรับผิดชอบชีวิตกูเลยนะ โอ้
ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ไว้แล้วมึง
โอ้จบ <laughs> นี่เพื่อนนะครับผมเพื่อนเขากำลังออกไปนะฮะเพื่อนเขาออกวงแล้วมึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวกูชุบมึงเอง
เฮ้ยเพื่อนเจอว่ะเพื่อนเจอ
อยู่ไหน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 
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเพื่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
ลงมามันก็จะเจ็บๆแต่นะเพื่อนนะ
มึงทุบกูนอกวงเนี่ยนะ <laughs> กลับมา comeback อีกครั้งครับผมคุณผู้ชมฮะมันไม่ยอมปล่อยให้ผมตายนะครับผม
มี airdrop มี airdrop เก็บเลยเพื่อน
ได้วงไม่ไกลเท่าไหร่เฮ้ยแต่วงบีบแล้วนะระวังนะ ดูข้างในด้วยนะ โอเค
เหลือ3ตีแล้วเพื่อนจะฟาร์มอะไรนักหนาเนี่ย
มึงเข้าใจไหมว่ากูจำเป็นต้องมียังชีพ ต้องยังชีพโอ้โหยาไม่มีด้วยเฮ้ยไม่มียาจริงจังเนี่ยเพื่อนอู้เจ็บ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 ขอเปิดวับโอเคไปด้วยไปด้วย
จะขนอาวุธไปทำสงครามไงวะ แจ๋ว
เฮ้ยไม่ได้ไกลกว่าเดิมหน่อยนึงเอ้ยหน่อยนึงได้วะเฮ้ยวงแม่งแรงว่ะเฮ้ยปั๊มยาปั๊มยา
มึงเข้าวงทันไหมเนี่ย เอาให้ถึงเพื่อนเอาให้ถึง
เฮ้ย
เร็ว เร็ว
โอ้ไม่ไหวเพื่อน เฮล
มึงจะตายไม่ได้เดี๋ยวกูพาไปทรมานเอง
ตายแล้วเฮลเฮ้ย ถ้ากูรอดไปได้กูจะไปบวชให้มึงเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ไหวว่ะ
ไปต่อไปต่อเร็วเร็วไปต่อกัน
โอ้ยช่วยช่วยช่วย
ตายอีกแล้วเยอะ
ช่วย ช่วยที
เดี๋ยวกูไป
รอดไปเนี่ย ไหวปะวะ
เอาให้ทันนะเพื่อนรอบนี้
ได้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 โอ้ยจะมีใครทุลักทุเลเกมมิ่งขนาดนี้
ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเพื่อน มึงยังเก็บของอีกเพื่อนโอ้โห
โอ้ยจอยอีกแล้ว
เดี๋ยวกูไปปั๊มยาก่อนเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไปปั๊มยาก่อนไปปั๊มยาก่อนทันอยู่ทันอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
กูมาแล้วกูมาแล้วอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายกูมาแล้
ขอเจ็บแทน หน้ามืดแล้วเพื่อนหน้ามืดแล้ว
ว
มา
มึงจะตายไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวมึงไปบวชชดใช้บุญคุณกูด้วยนะ
โอ้ย ไม่ได้เดี๋ยวจะตอบแทนอย่างสะสมเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยวงแคบมากเลยนะเหลือแค่นี้เหลือ3ตีอ่ะ
มึงขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
มีลูกซองทองอยู่ตอนนี้ อ้าวมาแบบจอห์นวิกครับผมจอห์นวิกครับผมจอห์นวิกครับผมบอกเลยช็อตนี้อย่างเอาฮะ
สวย มีอีก
โนโอ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยกูเป็นจอห์นชาวไร่แล้วตอนนี้
หมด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 
โอ้มาแบบจอห์นวิกครับผมลงแบบจอห์นชาวไร่แล้วตอนนี้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยในมุมนี้มุมนี้มุมนี้
ชบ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 
โอ้ย มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะครับร่ม
ตัวท้ายน่าอยู่ข้างล่างเพื่อน
ไปรอเลยเพื่อน ตัวสุดท้ายกระทะตีแม่งเลยล่ะโอเคนี้มีกระทะนะครับผม ตัวสุดท้ายเอาปืนตีแม่งเลยปะ
สุดท้ายกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
<laughs> เฮ้ยแม่งเกี้ยวกาดว่ะ
เรียบร้อยวู้ฮู
เฮ้ยมาเด้มาเด้อยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้า
้
สวยเพื่อนโอ้โห
โอ้
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง TMP TV คอมเมนต์กันด้วยนะครับจะเข้าไปอ่านทุกอันเลย